เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่ก็คือรายการ Big Talk Big Story นะครับ กับพวกเราทีมข่าวของ PostToday วันนี้ผมกับคุณวิษณุนะครับ
ครับ
ก็มานั่งพูดคุยกันเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด ยังลุมเล้าเราอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียว
ครับก็ยังถือว่าหนักหน่วงนะ
นะครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่อง ตัวเลขผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่ติดเชื้อ
เสียงเราอาจจะอู้อี้กันสักนิดหนึ่งก็เพราะว่าเราจะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะฮะเพราะว่าเป็นไปตามมาตรการเป็นไปตามประกาศของกทมว่าถ้าอยู่ในสถานที่มีคนเยอะๆหรือว่าจะประชุมอะไรก็ตามเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ
นะครับ ครับ ครับ คือไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือถ้าออกมาจากเคหสถานคือจากบ้านเนี่ยนะครับมาที่ทำงานหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะครับจะต้องมีการสวมแมสนะครับไม่
ครับ ฮะ ที่ทำงานก็ถือว่านอกเคหสถาน
ใช่ครับไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับก็จะโดนปรับโดยเฉพาะมีการปรับเขาเรียกว่า
ครับ
ทางเทคนิคแล้วกันนะปรับเป็นตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือว่า
ครับ เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้นะครับอาจจะเป็นการแล้วแต่วิพากษ์วิจารณ์นะว่าเป็นการ
ครับ
สร้างภาพหรือจะทำยังไงก็สุดแท้แต่ที่สำคัญคือนายกรัฐมนตรีโดนปรับไปแล้ว 6,000 บาทซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าตัวเองบกพร่องนะครับ
6,000 บาท ครับ
ก็แน่นอนนะคนอย่างนายกรัฐมนตรี 6,000 บาทก็ถือว่า ไม่ อะไร
ทำไมฮะ
นะเขาเรียกว่า
ไม่ราคาไม่
ไม่ระคาย
ก็ ไม่ราคากระเป๋าแล้วกันเอาแต่ว่าเขาปรับตามจำนวนนะใช่ไหมตามจำนวนที่
ครับ
มีระเบียบออกมา
ก็คือไม่เกิน 20,000 บาทนะครับถ้าไม่สวมแมสแต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีเองก็มีขั้นต่ำนะเขาเรียกว่ามีแนบท้ายประกาศ
ครับ ใช่ถ้าติดตาม ถ้าเราติดตามเนี่ยเมื่อวานจะเห็นว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีพ่อค้าคนหนึ่งถูกปรับไป500
ครับ
บาท
ฮะ
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแค่500 บาทแต่กรณีนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้วทางตำรวจก็ยกเลิก ยกเลิกถอนการปรับครั้งนั้นไปเพราะว่าไม่เข้าเกณฑ์อันนี้ไง
ก็ คือไม่หรอกคือว่าตำรวจเองไปเปรียบเทียบปรับจริงๆแล้วก็ให้ใช้ดุลพินิจของศาลนะครับต้องส่งฟ้องศาลฉะนั้นศาลก็จะเป็นคน
ครับ
ใช้ดุลพินิจในการพิพากษานะครับในการตัดสิน
แล้วทำไมกรณีของนายกถึงไม่ใช้ดุลพินิจ
จริงๆแล้วก็คือว่า เนี่ยผมก็งงนะผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยก็แถลงนะ
ครับ
ด้วยซ้ำนะว่า เคสเนี้ยอย่างเคสของอยุธยาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ อาจจะ ตำรวจไม่สามารถใช้ดุลพินิจได้เพราะเป็นพรบเกี่ยวกับพรบควบคุมโรคไม่ใช่การปรับจราตำรวจจราจรอะไรต่างๆไม่ใช่เปรียบเทียบปรับจราจร
ครับ ต้อง
ฉะนั้นเนี่ย ต้องส่งให้ศาลดำเนินการ
ก็เลยต้องเพิกถอนก่อน
เพิกถอนก่อน
แล้วก็ส่งให้ศาลพิจารณา
ส่งให้ศาลพิจารณานะครับซึ่งแน่นอนว่า
ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยขั้นสูงสุดเนี่ยคือ 20,000 ไม่เกิน 20,000 บาทแต่ว่าแนบท้ายก็อาจจะมีขั้นต่ำสุดก็อาจจะ
ไม่เกิน 20,000
6,000 บาท
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็อาจจะ ผู้รับผิดชอบก็อาจจะสั่งปรับได้อย่างนายกรัฐมนตรีเนี่ยแน่นอนนะครับก็ถือว่าพิเศษหน่อยก็คือว่า
ครับ
มี ผู้ว่า ไปแจ้งถึงทำเนียบรัฐบาล
ครับ
นะครับ
แต่วันนี้ก็มีทางตำรวจเขาชี้แจงประเด็นนี้นะ
ครับว่า
ก็คือทางพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับเขาก็ชี้แจงกรณีที่นายกได้ถูกปรับไปเมื่อวาน 6,000 บาทนี่นะครับทางพลตำรวจตรียิ่งยศบอกว่าอัตราโทษในการกระทำความผิดแต่ละครั้งในการไม่สวมหน้ากากอนามัยนอกที่ออกนอกเคหสถานนี่นะครับก็คือว่าพนักงานสอบสวนจะดำเนินการเปรียบเทียบปรับผู้กระทำความผิดอัตราโทษในการกระทำความผิดแต่ละครั้งเนี่ยครั้งแรกจะปรับ 6,000 บาท
นะ
นะครับถ้ากระทำความผิดนะครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยปรับ
ก็เป็นขั้นไปครับ
12,000 บาทแล้วก็ครั้งที่3และครั้งต่อๆไปจะปรับ 20,000 บาท
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าถ้า คุณผิด3ครั้งโดยที่ครั้งที่3ก็ยังทำความผิดอยู่เนี่ยก็คือโดนปรับ 20,000 บาทเลย
ครับนั่นคือบัญชีแนบท้ายตามประกาศนะครับนี่ประเด็นสำคัญก็คือที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นคือว่า
นะครับเต็มจำนวน
ตกลงในรถส่วนตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ใส่แมสเนี่ย ผิดไม่ผิดยังไงอะไรต่างๆอันนี้ก็ถกเถียงกันอยู่นะครับแต่ว่าทางกทมก็ยืนยันนะครับว่าถ้า2คนขึ้นไปก็
ครับ ครับ
ถือว่าผิดนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือพ่อแม่แต่ว่าถ้าอยู่ในรถด้วยกันเนี่ยก็คือมีความผิดแต่ถ้าไม่ใส่นะฮะ
ครับ ทีนี้นี่คือประเด็นที่มันสอดคล้องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสืบเนื่องกันมาที่ประเด็นสำคัญในวันนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
ครับ
ตัวเลขเนี่ยก็ยังสะท้อนให้เห็นว่า ทั้งผู้ติดเชื้อก็ดีนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตดีมันสะท้อนให้เห็นว่าการดำเนินการในการจัดการนะครับกับโควิดรอบ3เนี่ยนะครับก็ยังถือว่า ล้มเหลวอยู่ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีนะครับทั้งเตียงก็ดียังมีปัญหาอยู่
ครับ ครับ
ทั้งเรื่องการส่งต่อผู้ป่วยตัวเลขชัดๆนะครับวันนี้ที่มี ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย
วันนี้
ผู้เสียชีวิต 15 รายซึ่งเป็นประวัติศาสตร์สูงสุดแล้วกัน
15 ราย ถือว่านิวไฮแล้วกันนะ
ฮะ
ทำสถิติใหม่แล้วฮะในการที่มีผู้เสียชีวิต
เดิมมีวันที่ 11นะว่าเดิมเนี่ยมี11รายสูงสุดแต่วันนี้15แล้วก็อย่างนั้น8 8คือจะเห็นว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียชีวิตบางคนเนี่ยพบเชื้อวันเดียวก็เสียชีวิต
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้ติดเชื้อ วันที่เสียชีวิตเนี่ย1 ถึง 6 วันเนี่ยมากสุดนะครับคือ16วันและเร็วสุดคือเพียง1วันเท่าที่ทราบผลเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า กว่าจะตรวจพบเชื้อ นะครับ
ครับ
ก็มาเสียชีวิตคือรักษาไม่ทันท่วงทีคือกว่าจะป่วยแล้วไปตรวจบางคนก็ได้ตรวจบางคนก็ไม่ได้ตรวจ
ครับ
นะครับแล้วก็ พอไปตรวจไปถึงมือหมอช้า
ครับ
นะก็ได้รักษาวันเดียวก็เสียชีวิตแล้ว
ครับ
อันนี้เป็น ถ้าเจอตั้งแต่วันแรกหรือมีข้อสงสัยว่าป่วยแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปรักษาที่
ครับ
โรงพยาบาลได้ทันท่วงทีนะ หรือมีการรับส่งต่อผู้ป่วยกันได้ทันท่วงทีเนี่ยการเสียชีวิตก็อาจจะน้อยไปกว่านี้ก็ได้
ที่เสียชีวิต1วันแล้วรู้1วันแล้วเสียชีวิตเขาอาจจะติดเชื้อมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้วก็ได้
แต่ไม่ได้ตรวจนะ
แต่ไม่ได้ตรวจอาจจะนอนรอดูอาการหรือว่ายังไม่ได้ไปตรวจแต่พอไปตรวจแล้วปุ๊บเนี่ยแทนที่จะไปอยู่ใน
ฮะ
โรงพยาบาลสนามเพราะว่าบางทีอาจจะรู้แล้วว่ามีเชื้อแต่ว่าไม่มีอาการมากอาจจะส่งต่อไปแต่ว่านี่ไม่มีรถมารับหรือว่าติดต่อ
ครับ
หน่วยงานต่างๆแล้วไม่มีใครมารับก็เลยต้องนอนรออยู่ที่คอนโดไง
เนี่ยอย่างรายที่ 154หญิงไทยอายุ49ปีจังหวัดสระบุรี
ครับ
มีประวัติร่วมสังสรรค์นะครับโรคประจำตัวคือพังผืดเยื่อหุ้มปอด18เมษายนพบว่ามีไข้25เมษายนพบเชื้อ
ครับ
26เมษายนเสียชีวิตเลย
วันเดียว
แสดงให้เห็นว่าตอนที่เขามีไข้เนี่ย ไม่มีการไปตรวจไง18เมษายนมีไข้เนี่ยไม่ไปตรวจ
เขาก็ไม่ไปตรวจ
อาจจะไปตรวจหรือหมออาจจะไม่บอกว่าไปเสี่ยงก็ได้ไงเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการตอนนี้คือมันสับสนไปหมดนะครับ
ครับ อืม
พอเจอปุ๊บพบเชื้อปุ๊บก็เสียชีวิตเลยเนี่ยมีหลายคนนะครับวันนี้ประมาณ 5-6 คนนะที่สะท้อนให้เห็นว่าเป็นการเสียชีวิตที่ในลักษณะว่าพบเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเลยวันเดียว
ครับ
เนี่ยมันอย่างที่บอกนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าระบบ การคัดกรองเองการสุ่มเองการประสานงาน จากการที่ พบผู้ป่วยแล้วไม่สามารถรักษาได้ทันท่วงทีให้รักษาตัวอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้
อืม การที่ต้องรักษาตัวอยู่กับบ้านนี่คือมันมีข้อจำกัดใช่ไหม
ครับ
ข้อจำกัดคือไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเตียงใช่ไหม
หนึ่งตรวจเชื้อก็ลำบากนะบางคนนะ
ครับ
ยังไปหาตรวจลำบากอีกนะครับ
อืม
ก็อย่างที่ทุกวันนี้ก็จะมีหลายๆส่วนพยายามที่จะ ตรวจคัดกรองให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ไทม์ไลน์เนี่ยว่ากันตามตรงนะอย่างกทมเนี่ยสับสนไปหมด
ครับ อืม
นะ คือบางคนเนี่ยไม่ตามไทม์ไลน์แล้ว
ครับ
นะเอาเฉพาะตัวก่อน เนี่ยก็ยังเป็นปัญหากันอยู่มากมายฉะนั้นมันทำให้เห็นว่ายอดเนี่ยมันติดมากเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยมีหลายภาคส่วนนะครับหลายคนที่ติดเชื้อแล้วต้องรออยู่บ้าน 3-4 วันเพื่อรอเตียง
ครับ
แล้วบางคนก็ทนไม่ไหว
ก็คืออาการหนักมาก
อาการหนักมาก
เสียชีวิตไปนะครับบางคนเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็กว่าตำรวจจะมาชันสูตรนะครับ
ครับ
กว่าจะเอารถพยาบาลมารับศพไปเนี่ยก็ ขั้นตอนนานอีก
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ จะทำให้เชื้อนี่แพร่กระจายได้นะฮะอย่างกรณีของที่จรัญสนิทวงศ์เนี่ย
ครับ
นะฮะ ขนาดเป็นชายวัยแค่45ปีเองนะ
ครับ
ร่างกายกำยำล่ำสันออกกำลังกายนะครับแต่ปรากฏว่าก็ กว่าจะมาถึงมือหมอหรือกว่ารถพยาบาลจะมารับตัวไปเนี่ย คือเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ
อะไรอย่างนี้ นี่ก็คือก็เป็นตัวสะท้อนอย่างที่คุณวิษณุบอกเลยว่ากระบวนการต่างๆที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะยังไม่ มีประสิทธิภาพพอหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ยังเห็นหลายๆหน่วยงานพยายามปรับนะปรับเพื่อให้การส่งต่อรวดเร็วขึ้นหรือว่าปรับเพื่อที่จะ ให้มีสถานที่รักษาพยาบาลมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า คือตอนนี้ก็ยังถือว่าที่มีการประกาศเนี่ยนะครับว่าเตียงยังมีเพียงพออะไรต่างๆนะครับ 28,000 27,000 นายกรัฐมนตรีพูดนะครับแต่ว่าถ้าเราดูตามตัวเลขแล้วก็แน่นอนว่า ตอนนี้ ในกทมเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องเตียงจำนวนมาก
ครับ
ครับขณะเดียวกันเนี่ย การตรวจการนำผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยไปรักษาให้ทันท่วงทีเนี่ย ก็ยังมีปัญหาอยู่
ครับ
ฉะนั้นในส่วนนี้ ก็ต้องมีการปรับแม้ว่ามีความปรับอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ทั่วถึงอยู่ดีฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่านี่คือยังเป็นข้อบกพร่องอยู่นะครับในการส่งต่อผู้ป่วยนะครับณวันนี้หลายๆส่วนนะฮะหลายๆคนที่ติดแล้วบางคนก็บอกว่าหายก็มี
ครับ
นะครับ
คือไม่ต้องไปหาหมอใช่ไหม
คือหลายส่วนเนี่ยคือผมงงเนี่ยคือเท่าที่ดูรายละเอียดเลยนะครับบางคนนะ ติดแล้ว
ครับไปตรวจมาแล้วรู้ว่าตัวเองติดใช่ไหม
ไปตรวจแล้วรู้ตัวเองติดก็กักตัวอยู่ที่บ้าน
ครับ
3 วัน 4 วัน 5 วัน บางคนไม่มีอาการก็แล้วไป
ครับ
แต่ถ้ามีอาการเนี่ย ก็แน่นอนว่าลำบาก
ครับ
อาจจะเสียชีวิตก็มี
อย่างที่คุณพูดคือว่าไอ้กรณีตรวจแล้วรู้ว่าตัวเองมีอาการแล้วก็
ครับ
พักอยู่กับบ้านเพราะว่าไม่มีเตียงไม่มีโรงพยาบาลท้ายสุดไปตรวจใหม่อ้าวหายไปโดยปริยายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอันนี้ก็มี
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เอาละกรณีไทม์ไลน์ผู้กักส่วนใหญ่นะครับคือพอติดแล้วปุ๊บทุกคนอยากไปตรวจเลย
ครับ
แต่ไปตรวจรอบแรกไม่ค่อยจะติดกัน แล้วพอไปตรวจรอบแรกพอไม่ค่อยจะติดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่า
ตัวเองไม่เป็น
ไม่อยากกักตัวมากแล้วคือกักแต่ว่ากักไม่พิถีพิถันละ
ก็คือไปนู่นไปนี่
ไปนี่ไปนู่นไปนี่อะไรต่างท้ายที่สุดพอไปตรวจรอบสองติด แล้วมันก็ติดกันเยอะไปอีก
ก็คือไอ้ช่วงที่คุณคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรไปนู่นไปนี่คือนั่นคือตัวแพร่เชื้อใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
ครับ ทีนี้หลายหน่วยนะที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ก็ไม่ยืนยันไม่ให้เป็นเอกภาพไง
ครับ
ว่าให้เกิดความชัดเจนมาว่าถ้าสมมุติว่าเอาละคุณมี เสี่ยงสูงปุ๊บเนี่ย กี่วันถึงไปตรวจถึงจะเห็นผล
ครับ
ไม่ใช่ทุกคนบอก ครั้งที่1ก็ต้องไปครั้งที่2ก็ต้องไปครั้งที่3ก็ต้องไปคือบางคน3ครั้งอ่ะ
อืม ครับ สามครั้งอาจจะไปภาย
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือสับสนแหละ
สามครั้งอาจจะไปภายใน1 อาทิตย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีระยะที่กำหนดตายตัวว่าต้อง 15 วัน14
ใช่
วัน20 วันนะอะไรอย่างนี้
กี่วัน
ครับ
นะถ้าไม่มีอาการกี่วันมีอาการกี่วันคือมันต้องแถลงเป็นทางการแต่ว่าเอาละผู้รู้ต่างๆก็อาจจะมาพูดกันจนจับประเด็นไม่ถูกเหมือนกันว่าตกลงแล้ว
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วว่าหลังจากคุณมีโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยนะเสี่ยงสูงปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
คุณควรจะไปตรวจเมื่อไหร่
บางคน
แล้วคุณจะซ้ำหรือเปล่า
มีเงินไงมีเงินแล้วก็เป็นห่วงว่าตัวเองจะติดหรือเปล่า
ฮะ
2 วันไปตรวจ3 วันไปตรวจ4 วันไปตรวจ สามครั้งติดต่อกันบางทีภายในระยะเวลาสั้นๆมัน
อันนี้ศบคไม่ได้แถลงให้มันเป็นกิจจลักษณะ
<laughs> ครับ
คือทุกคนก็แบบกลูกันมาคนผู้รู้หมอคนนั้นพูดคนนี้พูดก็เลยเกิดความสับสนตกลงแต่ละคนเนี่ยต้องไปแล้วความเข้าใจของผู้คนนะ
ครับ อืม
ต้องไปตรวจซ้ำๆๆๆกัน2 รอบ 3 รอบถึงจะบอกว่าปลอดภัยแล้ว
อืม ที่คุณพูดนี่พยายามคือเอาให้ชัดๆเลยว่ากี่วันควรจะไปตรวจในแต่ละครั้งใช่ไหม
ครับ กี่วันควรจะตรวจ2 ครั้งหรือ3 ครั้งและกรณีผู้ที่ ไม่มีอาการมาก
ครับ
หายป่วย แล้วไม่ต้องไปตรวจซ้ำอันนี้ก็ยังกังวลกันอยู่อีกนะคนที่ออกไปจากโรงพยาบาลแล้ว
อ่า
ไม่ตรวจซ้ำ
ครับ
แล้วก็อ้างว่าเชื้อ8 วันแล้วไม่เชื้อตายซากแล้วไม่ติดต่อกันแล้วอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันคือหลายคนก็อาจจะยังไม่เชื่อมั่นคือไม่มีหน่วยงานไหนมาแถลงให้เป็นทางการบางหน่วยก็อาจจะเอาไป
หายแล้ว ครับ
เอาระเบียบต่างๆไปแปะไว้ใน Website ของตัวเองว่าเนี่ยมีการเตือนแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้ต่าง
อืม ให้คนเข้ามาอ่านเอง
ๆครับไม่มีการพูดอะไรที่เป็นระบบเลยนี่คือความล้มเหลวนะผมมองว่านี่คือความล้มเหลวในการป้องกันและก็สร้างความตระหนกให้กับผู้คนเพราะติดเชื้อนี่ติดตัวเลขมันก็จะกลายเป็น ความตกใจของผู้คนแล้ว
อืมครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือว่า ต้องออกมาชัดๆแล้วเตียงเนี่ยก็แน่นอนว่า
ครับ
มีที่ไหนอย่างไร
เขาก็พยายามแถลงอยู่นะ
ก็
เท่าที่แถลงหลาย
คือแถลงมาว่าเตียงครบเตียงครบแต่ว่าคนยังอยู่
ๆครับ อืม
มันยังเกิดเหตุการณ์อยู่
ทำไมคนยังต้องรักษาตัวอยู่กับบ้านอยู่กับคอนโดอะไรอย่างนี้ทั้งที่ตัวเองติดเชื้อ
ยัง ใช่
อ่า
แล้วก็แน่นอนว่าการส่งต่อผู้ป่วย จริงๆแล้วโรงพยาบาลที่บอกว่าเวลาไปตรวจเนี่ยคุณสมชายนะ
ครับ
เวลาไปตรวจปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลไหนเจอปุ๊บเนี่ยจริงๆมันก็จะต้องสอบสวนละ มันต้องตามไทม์ไลน์ละแล้วก็จะต้องหาเตียงกลายเป็นว่าเวลาเนี้ย
ครับ
โรงพยาบาลเองก็ไม่พยายามจะหาเตียงให้
มันเขาหาแล้วอาจจะมันเต็มหรือเปล่า
ก็นี่ไงก็ไม่ประสานกันไง
ครับ
ไหนบอกว่าเหลือเยอะ
อืม
ก็โอเคอันนี้เขาก็กำลังปรับอยู่
ฮะ
ก็รอดูนะครับว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตหวังว่าคงจะลดลง
ครับ
นะครับถ้ามีการกระบวนการตรงนี้ในการที่จะประสานงานกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับนี่ในส่วน
ซึ่ง
ของจำนวนตัวเลขนะครับที่
ซึ่งถ้าดูตามไทม์ไลน์ที่คุณหมอหลายๆท่านเคยพูดไว้ว่าหลังสงกรานต์ประมาณ
ครับ
7-8 วันเนี่ยตัวเลขอาจจะพีคขึ้นซึ่งก็อยู่ในช่วงนี้แหละนะฮะ
ครับ
หลังจากนี้ก็ต้องดูว่ามันจะลดลงหรือเปล่านะครับ ถ้าค่อยๆลดลงลดลงแต่ว่าถ้าดูในหลายๆจังหวัดเนี่ยเขาทางจังหวัดก็ยืนยันนะครับว่าตัวเลขเนี่ยถึงแม้จะติดสูงแต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะฮะ
ก็นี่แหละครับอย่างที่บอกแล้วตรวจครั้งแรกไม่ค่อยเจอหรอกนะที่ออกมาเนี่ยคือครั้งสอง
ครับ
ครั้งสองครั้งสามนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าอาการเริ่มออก
ครับ
คือผมว่ามันสับสนไปพอสมควรนะในช่วงแรกๆนะก็โอเคก็ไปว่ากันในส่วนนั้นแต่ว่า
อืม ครับ อ่ะ
ทีนี้ในส่วนของตัวที่ยังมีปัญหาที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีกมากก็คือว่าเรื่องวัคซีนนะ
อืม
วัคซีนเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าตอนนี้ประเทศ ไทยเนี่ยนะครับก็ฉีดไปประมาณ ล้านกว่าโดสนะครับก็ยังถือว่า
ครับ น้อยนะ
ยังน้อยอยู่สำหรับ
ครับ
เมื่อเทียบกับในหลายๆประเทศในโลกนะครับก็คือ อย่างใน เอเชีย10ประเทศเนี่ยนะครับสิงคโปร์เนี่ยฉีดมากที่สุดนะครับ
อืม
ฉีดไป 19% ของประชากรนะ
เขาคนเขาน้อยหรือเปล่า
ก็ฉีดไป2ล้านอ่ะน้อยไม่น้อยไม่รู้ละแต่ฉีดไป 2ล้านอ่ะกัมพูชาก็1.9
ครับ
ล้าน
ของเรานี่แค่ล้านเดียว
<laughs> เราท่านเดียวอินโดนีเซียเนี่ย18ล้านโดสนะครับฉีดไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
ของมาเลเซียก็ 1.3 ล้านโดสแต่เขา 2% ของประชากรนี่กับประชากรก็น้อยนะเขาฉีดได้ไป 2% ส่วนลาวเนี่ยนะครับก็ฉีดไป
ครับ
1.2% ของประชากรนะ
ครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็ไม่ธรรมดานะ
1.2 เองเหรอฮะ
อัน 1.2%
ประชา 100 คนฉีดไปแค่คนเดียวนะ
ไม่ใช่ 1.2% หมายถึงว่า
1.2%
ก็ตามสัดส่วนเขาของเรายังเท่าไหร่เองนะของไทยเนี่ยก็ นะครับฉีดไป ประมาณแสนกว่าก็ 0.01 ของเราเนี่ย
ครับ
ขอโทษนะของประชากรฉีดเนี่ย ของไทยเนี่ยนะครับล่าสุดนะฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับการ จัดสรรมาแล้วเนี่ยคือ2ล้านโดส
ครับ
ฉีดสะสมไปแล้วเนี่ย 1.4 ล้าน ใน77จังหวัดเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับ ก็ ถือว่ายังไม่มากแต่ว่าก็ในฝ่ายที่ ในการจัดหาวัคซีนก็พยายามกันอย่างเต็มที่อยู่ในขณะนี้นะครับ
อืม
นี่คือในส่วนของตัววัคซีนนะครับ
ที่กังวลกันว่าวัคซีนจะไม่เพียงพอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับวันนี้ทั้งครม.ก็อนุมัติงบอีก321ล้านนะครับเพื่อที่จะจัดหาวัคซีนป้องกันโควิดเพิ่มเติมอีก 500,000 โดสแต่ว่า 500,000 โดสเนี่ยซื้อจาก ซีโนแวคนะคุณวิษณุ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเข้ามาภายในพฤษภานะครับเดือนหน้า
ก
นะครับ
็ เร่งไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเพราะว่าถ้าดูตามนี้จริงเราก็เสียโอกาสมาพอสมควรมีการ
มันจะทันการไหมคุณวิษณุเพราะ
ไม่ทันก็ต้องทันและไม่มีอะไรดีไปกว่านี้
ก็
ก็เพิ่ง
ดีกว่าไม่ได้อะไรนะดีกว่า
ก็ตอนนี้เพิ่งซื้อไงเพิ่งอนุมัติไงงบไงทั้งที่
อนุมัติงบวันนี้กว่าจะวัคซีนจะเข้ามามันต้องเป็นเดือนๆน่ะ
ก็เราเสียค่าโง่ไปแล้วตั้งแต่ต้นน่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้มีการทักท้วงกันตั้งนานแล้วแต่ว่าด้วยความที่ของเราเนี่ยไม่ค่อยจะ
ครับ
ให้ความสำคัญเพราะว่าพอ
เขาไม่มีประสบการณ์หรือเปล่า เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่ให้ความสำคัญเดี๋ยวจะหาว่าเราไปต่อว่าเขาไหม
ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเรื่องนี้มันมีการจุดประเด็นกันมาตั้งแต่ต้นแล้วและตั้งแต่
ครับ เคยมีคนท้วงติงแล้ว
ในสภาก็มีการพิปรายไม่ไว้วางใจว่าเอ๊ะมันควรจะเร่งเอาวัคซีนเข้ามาก่อนอย่างนั้นอย่างนี้ของเราก็บางครั้งก็บอกแพงมั่งไม่แพงมั่งนู่นนี่อะไรต่างๆติดสารพัดสารพันเพราะว่า
ครับ ครับ
ไม่ได้ตระหนักว่าวัคซีนคือ เป็นตัวเร่งด่วนที่จะทำให้สามารถฟื้นฟูหรือสามารถที่จะป้องกันอะไรได้มันก็เลย
ครับ
ทำให้ทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าต้องพยายามไปหามาแล้วราคาแพงเท่าไหร่ไม่สนแล้วต้องไปเอาแล้วไปเอามาแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่า
ก็ต้องเอาแล้ว ครับ
มันก็ต้อง
ถึง แม้จะช้าไปแต่ว่าก็เห็นความพยายามนะหลัง
ก็ต้องทำอยู่แล้วครับหน้าที่ก็ต้องทำ
ถ้าไม่ทำ ครับ
นะครับอันนี้คือในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
วัคซีนนะ
วัคซีนนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเห็นความพยายามที่จะ หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเนี่ยนะฮะว่าแก้ปัญหาโควิดได้ไม่เห็นผลทำให้มียอดคนเจ็บคนตายเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
วันนี้ครม.ก็เลยจะ ปฏิวัติเลยหรือเปล่าอย่างที่เราพาดหัวคุณวิษณุว่า
ครับ
ยึดอำนาจ ไอ้ตรงเนี้ย มันยึดอำนาจจริงๆหรือเปล่า
คือวันนี้ที่เราพาดหัวเสริมไปนิดหนึ่งคือว่าบิ๊กตู่เองจะเอาอำนาจกลับคืนมานะครับก็คือว่าอำนาจเดิมเนี่ย อำนาจตามพรบต่างๆเนี่ยมันอยู่ภายใต้ของรัฐมนตรี
ครับ
วันนี้ ตามประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยครับช่วงแรกเนี่ยบิ๊กตู่ก็ยึดมาแล้วนะอำนาจ ตั้งแต่วันที่25 มีนา ปี 63 นะ
63ก็คือปีที่แล้ว
เอามา40พรบมาเลยมาให้อำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่ก็มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีก็ไปทำงานด้านต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อหมายถึงว่ามอบให้รองนายกให้รัฐมนตรีใช่ไหม
นั่นคือประกาศครั้งแรกเลยยึดไป40พรบเลย
ครับ
คือตอนประกาศพรกฉุกเฉินแต่ก็มาคลายไงฮะเมื่อวันที่26 พฤษภาคม 2563 พอตอนนั้นสถานการณ์ที่คลายปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าก็มีการคืนพรบกลับไปให้ นะครับก็คือว่ามีการยกเลิก
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้พรบโรคติดต่อมา
มีพรกฉุกเฉินด้วย
ต่อเนื่อง แต่พอสถานการณ์ มันมีปัญหามากขึ้นอย่างที่บอกติดเป็น 2,000 ผู้ ป่วยนะครับที่เสียชีวิตก็เริ่มเป็นหลักสิบขึ้นอะไรต่างๆวันนี้ครม.ก็เลย ต้องมา ยึดอำนาจคืนไปให้บิ๊กตู่เหมือนเดิม
หมายถึงว่ากฎหมายที่มอบไปให้รัฐมนตรีแต่ละคนไปดำเนินการไปสั่งการน่ะ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ย
เอากลับมาใหม่อีกแล้ว
ดึงกลับมาแล้ว
ดึงกลับมาใหม่อีกแล้ว
ครับ
ดึงกลับมาประมาณ
31
31มาตรานะครับเกี่ยวกับเรื่อง
คือกฎหมาย31ฉบับใช่ไหม
ใช่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเลยนะอนุญาตอนุมัติสั่งการบังคับบัญชาในการป้องกันแก้ไขปราบปรามรับยับยั้งอะไรต่างๆเนี่ยคือพอช่วงที่ผ่อนคลายเนี่ยเอาอำนาจกลับไปให้รัฐมนตรี
ครับ
นะอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามีคำสั่งตั้งแต่วันที่26พฤษภาคมปี63นั่นคือฉบับที่2คืออำนาจคืนไปนะครับให้กลับไป
ครับ
ไม่ยึดมาเป็นชั่วคราวแล้วตอนนี้ยึดกลับมาใหม่ แสดงให้เห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งการนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆถึงต้องกลับเอาอำนาจกลับมาใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ใช่เป็นการยกเลิกพรกฉุกเฉินนะ
ครับ ยังมีอยู่พรกฉุกเฉิน
พรกฉุกเฉินเนี่ยจะหมดไปในวันที่31พฤษภาคมนี้
ก็คือไปเดือนหน้า
ถ้าจะต่อกันเนี่ยก็จะต่อประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือน
คือต่อก่อนหมดประมาณครึ่งเดือน
นี้ แต่ผมดูอย่างนี้มันคงยากแล้วถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ วันนี้ที่เอาพรกเอาอำนาจมาก็คือเอาอำนาจเต็มกลับมาสู่พลเอกประยุทธ์อีกครั้งหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์กันเต็มที่เพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
ถ้าจำได้คือว่าคุณ สุภชัย นะครับก็พยายามออกมาพูดนะ
สุประชัยใจ
อาจารย์สมุทรพรรคภูมิใจไทยพยายามออกมาพูดว่านายกรัฐมนตรี
ครับ
เหมือนจะรวบอำนาจหมดแล้ว วันนี้ ก็ชัดเจนจริงๆก็คือว่าไปรวบอำนาจมาหมดอีกเหมือนเดิม
ครับ
จากเดิมคลายไปแล้วนะ อันนี้รวบมาใหม่
มันเป็นผลมาจากอะไรคุณวิษณุเป็นผลมาจากพวก
เอาไม่อยู่สถานการณ์คือตอนนี้ถ้าดูเนี่ยคือสถานการณ์เนี่ยมันสับสนไปหมด เตียงก็เอาไม่อยู่จัดการอะไรไม่ได้
ครับ
นะแล้วพูดส่งคือมันอลหม่านไปหมด
เมื่อวานนี้ทางคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์เข้าชื่อไล่รัฐมนตรีสาธารณสุขเหมือนกันเป็นผลมาจากเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นไปได้หมดทุกอย่าง
อาจจะเป็นไปได้ ครับ
วันนี้ก็เลยรวบกลับมาใหม่อำนาจหมดนี่คือหาบิ๊กตู่อำนาจกลับมาอย่างเดิมนะครับส่วนจะแก้ได้ไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยคือแน่นอนว่าตัวเลขเนี่ยตอนนี้คืออย่างที่บอกหลังสงกรานต์เนี่ยตัวเลขมันพีคแน่นอนทุกคนก็คาดการได้นะ2,800ในสูงสุดแล้วของเราเนี่ยนะ2,800 นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลดมาวันนี้
ครับ ครับ ครับ
2,000 กว่าก็ดูไปว่า จะเป็นผลมายังไงแต่ว่าอำนาจตอนนี้นายกเอากลับไปหมดแล้วคือไปคุมว่าอยู่คนเดียวแล้ว
คือหลังจากนี้ถ้าการบริหารจะไปโทษใครไม่ได้แล้วนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนายกมีอำนาจสูงสุดในการสั่งการเพียงคนเดียวแล้วทีนี้
ครับ ครับ
ซึ่งตามหลักแล้วนายกก็มีอำนาจสูงสุดอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ครับ
สั่งการไปรัฐมนตรีก็ต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วถึงแม้จะไม่มีอำนาจตรงนั้น
ก็แต่เป็นอำนาจต้องสั่งผ่านไงบางอำนาจที่เกี่ยวกับเรื่องพรบต่างๆแต่วันนี้
ครับ คือมันไม่
ก็รวบออกมา ก็เขาบอกว่าให้เหตุผลแล้วครับว่าเพื่อ ประสิทธิภาพ ในการบริหารการจัดการก็ลองดูว่าประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วก็มันมีแนวโน้มก่อนหน้านี้ว่าอาจจะมีการเลิกพรกฉุกเฉินด้วยซ้ำอาจจะใช้พรบควบคุมโรคหรือพรบการชุมนุมแต่ว่าถ้าดูในตามลักษณะอย่างนี้เอาอำนาจโอนกลับมาอย่างนี้นะ
ครับ
ผมว่ายากแล้ว
ครับ
นะครับจากนั้นผมอาจจะมีการต่อพรก คือมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้พรกฉุกเฉินคุมม็อบไม่ได้คุ
ไม่ได้คุมโลก
มโรคจริงๆ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เอาอำนาจกลับมาดังเดิมนะครับก็31ฉบับ
วันนี้ม็อบไม่มีแล้วนี่
มาจัดการ ก็พรบควบคุมโรคเต็มที่แต่ว่าพรกฉุกเฉินก็ยังไม่ยกเลิกเพราะจะมีผลจนถึงวันที่
ครับ 31
31 พฤษภาคมนะครับแล้วก็
เดือนหน้า ครับ
ถ้าดูแนวโน้มเป็นแบบนี้ถ้าตัวเลขไม่ลดลงจริงไม่อะไรต่างๆนะแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ย
เสียของ
ก็
ถือว่าเสียของไหม
แน่นอนว่านายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบเพราะว่าณเวลานี้ กระแสต่างๆก็แน่นอนว่า ติดลบทุกวัน
ครับ
นะก็ จากนี้ไปก็ต้องดูแล้วครับว่าการส่งต่อผู้ป่วยก็ดีนะครับการคัดแยกการประกาศเขต พื้นที่นะครับมีหลายคนมีหลายฝ่ายเรียกร้องนะครับว่าให้มีการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครแต่ว่า
นั่นคือภาคเอกชนใช่ไหมภาคเอกชนด้วย
ดู ก็มีเสียงเรียกร้องอ่ะมีเสียงเรียกร้องทั้งวงนอกวงในอะไรต่างๆแต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ยังใจแข็งอยู่
ครับ ครับ
นะครับยังไม่ล็อกดาวน์แต่ให้ สิทธิ์ ของผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆในการที่จะขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับ
วันนี้ก็เห็นความร่วมมือว่าขอความร่วมมืออย่าออกจากบ้าน 3 ทุ่มถึงตี 4 หลายๆจังหวัด
ก็หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับ
นะฮะ
ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นมาตรการขอความร่วมมือก่อน
ไม่ใช่ล็อกดาวน์นะฮะเพียงแค่ขอความร่วมมือเพราะว่าถ้าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามเขาก็อาจจะอ้างเหตุผลนู่นเหตุผลนี่ได้แต่ว่าถ้าเป็นล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยคุณจะอ้างอะไรไม่ได้เลยต้องอยู่กับบ้านเลยนะฮะ
ไม่ใช่ล็อกดาวน์ ครับ ครับตัวเลขก็ยังอยู่ระดับ 2,000
และอย่างหนึ่งที่นายกยึดอำนาจไปเนี่ยต้องติดตามว่านายกในฐานะเป็นผอ.ศบค.ชุดใหญ่เนี่ย
ครับ
วันที่ 29 เมษายนนี้จะมีการประชุมกัน
ครับ
ที่เขาจะมีการเสนอให้ปรับพื้นที่สีแดงหรือว่าพื้นที่ต่างๆใหม่
ครับ
เพื่อให้การควบคุมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ต้องรอดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเขาเสนอมาแล้วเพียงแต่ว่าวันที่
ครับ
29 เมษายนนี้ให้ศบคชุดใหญ่ซึ่งนายกเป็นนั่งเป็นประธานเนี่ยจะเคาะออกมาว่ามีการปรับพื้นที่ปรับสีกันอย่างไรเพื่อให้การควบคุมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ต้องรอดูนะ
คร่าวๆก็จะมีเป็นจังหวัดที่เป็นสาม
สามพื้นที่ใช่ไหม
เป็นพื้นที่อยู่นะครับ
ก็คือหนึ่ง
เป็นสี
ก็แบ่งเป็น3ระดับใช่ไหมฮะ
ครับสามระดับ
พื้นที่อันหนึ่งก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอันนี้สีแดงเข้มนะครับ
เขาเรียกว่าสีแดงเข้ม
มี6จังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการเชียงใหม่ชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อสูงสูงมากๆนะฮะ
ครับ ทีนี้มาตรการเนี่ยนะสำหรับ ประเภทคุมเข้มเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเอาจริงนะ
ครับ
คือหมายถึงว่าก็จะใช้ พิเศษหน่อย
ล็อกดาวน์ไหม
อาจจะกึ่งล็อกดาวน์ละวันนี้มันจริงๆมันเหมือนล็อกดาวน์อยู่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีการประกาศเป็นทางการเพราะว่ายังห่วงเรื่องภาพพจน์ทางด้านเศรษฐกิจอยู่
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีมาตรการตรงนี้อยู่และเข้มข้นหนักไปกว่าเดิม
อันนี้สีแดงเข้ม
สีแดงเข้มก็อาจจะอย่างที่บอกแล้วนะครับไม่สวมแมสก็ต้องเอาจริงจังนะครับเรื่องของการควบคุมการ พื้นที่การกักตัวอะไรต่างๆก็อาจจะใช้เข้มข้นขึ้น
ครับ
นะครับ
2ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดตรงนี้มี55จังหวัดนะครับแล้วก็พื้นที่ที่3ก็คือพื้นที่ควบคุมสีส้ม
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็น16จังหวัดที่เหลือ
ครับ
นะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือก็ทั้งประเทศนะฮะแล้วก็ถ้าเราย้อนไปดูมาตรการ ที่ศบคเคยนำมาใช้ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มข้นเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นใช้ที่สมุทรสาครถ้าจำกันได้นะครับครั้งนั้นก็มีการระบาดเมื่อเดือนธันวา63ถึงมกรา64ก็จะมีมาตรการที่สำคัญประกอบด้วยคือ1ปิดสถานที่เสี่ยงคือปิดเลยนะครับสถานที่เสี่ยง
ครับ ตอนนี้ก็ปิดอยู่แล้วกทมก็ปิดแล้ว
แต่ไม่ปิดทั้งหมดไง
เขาคือล็อกเลยนั่นน่ะล็อกพื้นที่
2ก็คือห้ามนั่งบริโภคในร้านอาหาร
ครับ
หรือเครื่องดื่ม
ครับ
ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มถึง6 โมงเย็น6 โมงเช้านะครับแล้วก็อันที่3ก็คือตรวจคัดกรอง
ครับ
อันที่4ก็คืองดเดินทางข้ามพื้นที่เว้นมีเหตุจำเป็น
ครับ
นะครับ หรืออันที่5คือจัดตั้งโรงพยาบาลสนามทุกพื้นที่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูว่าจะนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้คือเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยให้เห็นภาพว่าณเวลานี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงแน่นอนว่ายอดผู้เสียชีวิตก็สูงขึ้นนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังสูงขึ้นอยู่ระดับ
ครับ
2,000 แต่นายกรัฐมนตรีกลับเอาอำนาจมาเต็มที่จะมาฮึดกันอีกรอบจะมาสู้กันอีกรอบจะได้ขนาดไหนยังไง เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็มาติดตามว่ายอดตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อและก็ ผู้เสียชีวิต จะมากขึ้นหรือลดลงยังไงนะครับรวมถึงปัญหาที่ผู้คนต่างๆได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีหรือไม่อย่างไรหรือจะมีอะไรที่
ครับ
เป็นดราม่าอีกหรือเป็นอะไรที่มันเป็นความเดือดร้อนของ ผู้คนเวลานี้มันเห็นภาพชัดเจนคุณสมชายพรุ่งนี้เราก็จะนำมา
ครับ รายงานนะ
รายงานให้แฟนเพจเรา
ให้กับแฟนเพจเรารับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับBig
ครับ
Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าวของ PostToday นะครับวันนี้ผมกับคุณวิษณุลาแฟนเพจไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story